พระวินัยปิฎก ประมวลพุทธพจน์หมวดพระวินัย คือพุทธบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติ ความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียม และการดำเนินกิจการต่างๆของภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ แบ่งเป็นห้าคัมภีร์ เรียกย่อหรือหัวใจว่า อาปามจุปะ พระสุตตันตปิฎก ประมวลพุทธพจน์หมวดพระสูตร คือพระธรรมเทศนา คำบรรยายธรรมต่างๆ ที่ตรัสยกเยื้องให้เหมาะกับบุคคล และโอกาส ตลอดจนบทประพันธ์เรื่องเล่า และเรื่องราวทั้งหลายที่เป็นชั้นเดิมในพระพุทธศาสนา แบ่งเป็นห้านิกาย เรียกย่อหรือหัวใจว่า ทีมสังอังคุ พระอภิธรรมปิฎก ประมวลพระพุทธพจน์ หมวดพระอภิธรรม คือหลักธรรมและคำอธิบาย ที่เป็นหลักวิชาล้วนๆ ไม่เกี่ยวด้วยบุคคลหรือเหตุการณ์ แบ่งเป็นเจ็ดคัมภีร์ เรียกย่อหรือหัวใจว่า สังวิทาปุกยปะ